สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่รวมตัวกันประกอบไปด้วย ก้อง เกม ตอง มาร์ค และฟิล ซึ่งฟิลเป็นคนพื้นที่ และเป็นตัวตั้งตัวตีชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเดินป่าที่บ้านเกิดของตัวเองในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ ด้วยความที่กลุ่มเด็กทั้ง5คนนี้มีนิสัยที่ชอบเดินป่ากางเต็นท์และตกปลาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งหมดจะได้เข้าป่าไปตกปลาที่ทางต้นน้ำซึ่งอุดมไปด้วยธรรมชาติที่มีคนเข้าไม่ถึง หลังจากที่ทั้งหมดเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านก็จัดแจงทุกอย่างเสร็จสรรพ แต่เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าฟิลที่เป็นเจ้าบ้านเมื่อก่อนเคยได้ขึ้นไปกับลุงสมัยที่เคยเรียนอยู่มัธยมและก็พอจำทางได้ ฟิลจึงออกความเห็นว่า ครั้งนี้เขาอยากจะเป็นคนอาสาพาเพื่อนๆไปเอง เพราะว่าฟิลได้ไปขอให้คุณลุงให้ช่วยนำทางให้แต่ก็ได้รับการปฏิเสธลุงได้ให้เหตุผลว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไม่มีใครเข้าป่ากันเพราะว่ามันอันตรายและเป็นช่วงที่ป่าปิดตามความเชื่อ กลุ่มนักศึกษาจึงตัดสินใจไปกันเองทั้งหมด5คน โดยมีฟิลเจ้าของพื้นที่เป็นคนนำทาง คุณลุงก็ได้โทรหาพ่อของฟิลเพื่อให้ช่วยกันห้ามปรามแต่ก็ห้ามไม่ทันเพราะพวกเขาได้ออกเดินทางกันไปแล้วตั้งแต่ก่อนฟ้ามืด เส้นทางที่ทั้ง5คนใช้เดินป่านั้น มีลักษณะเป็นภูเขาสูงหลายลูกมีทั้งทางขึ้นและก็ทางลงสลับกัน และเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกจึงเป็นเหตุให้การเดินทางมันลำบากมากขึ้นกว่าเดิม กว่าที่ทุกคนจะขึ้นไปถึงต้นน้ำที่ตั้งเป้าเอาไว้มันก็เลยเวลาที่คาดการนานพอสมควร พอช่วงบ่าย 3:30ด้วยความเหนื่อยล้าที่ต้องเจอกับพายุฝนและเส้นทางที่มืดทึบจนเกือบจะมองไม่เห็น ทุกคนก็ต้องตัดสินใจที่จะหยุดเดินต่อ และจัดแจงตั้งเต็นท์ก่อกองไฟทานข้าวและรีบเข้านอนในเวลาเพียงแค่ไม่เกิน1 ทุ่มเศษๆเท่านั้น หลังจากที่เข้านอนกันได้สักพัก ทุกคนก็สัมผัสได้เหมือนกันว่า ป่าที่เคยมีเสียงสัตว์เสียงแมลง ในคืนนี้อยู่ๆก็กลับเงียบสนิท เงียบจนวังเวงไปด้วยซ้ำ ฟิลเองที่เป็นคนพื้นที่ก็สัมผัสได้ และด้วยความคุ้นเคยเขาได้บอกให้เพื่อนๆในกลุ่มนอนกันเงียบๆห้ามพูดห้ามทักอะไรทั้งนั้น และเมื่อทุกคนเงียบสนิท อยู่ๆก็มีเสียงเพลงโนราเป็นภาษาใต้ลอยมาตามลมเบาๆ ทั้งหมดมองหน้ากันในความมืด ไม่มีใครปริปากพูดอะไร จนสุดท้ายก็หลับกันหมด หลังจากผ่านพ้นคืนแรกมาได้ ด้วยความหลอนนิดๆทุกคนตื่นกันตั้งแต่เช้ารีบเก็บเต็นท์ออกเดินทางเพราะอยากจะให้ไปถึงต้นน้ำไวๆ หลังจากเก็บสัมภาระกันเสร็จสิ้นเกมเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มก็ได้สังเกตเห็นรอยเท้าของคนจำนวนหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนกับไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่รอบๆจุดที่พวกเขากางเต็นท์เต็มไปหมด แต่เขาเลือกที่จะเงียบเพราะกลัวว่าถ้าบอกเพื่อนๆไปจะพากันกลัวและไปไม่ถึงจุดหมายที่ได้ตั้งใจเอาไว้ หลังจากออกเดินทางในวันที่2ทุกคนก็ตั้งใจกันมากหากไม่จำเป็นก็จะไม่มีใครหยุดพัก และพอเข้าช่วงบ่ายสามทั้งหมดก็ขึ้นกันมาถึงต้นน้ำได้สำเร็จด้วยความดีใจทุกคนก็จัดแจงสัมภาระเตรียมตัวตกปลากันอย่างสนุกสนาน และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆ ทุกคนที่แยกย้ายกันไปตกปลากันคนละมุม ต่างก็ได้ปลามาหลายตัว ซึ่งลักษณะปลาที่ทุกคนตกได้นั้นจะมีลำตัวสีเหลืองและตาใส บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเป็นอย่างดี ทุกคนก็ช่วยกันผ่าท้องเอาเครื่องในออกกะจะทำปลาให้เสร็จและถึงพอรุ่งเช้าจะได้เดินทางกลับเลยในทันที แต่พอทำปลาไปได้สักพักในตอนที่มาร์คเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งเอามีดผ่าท้องปลาเขากลับได้ยินเหมือนเป็นเสียงของผู้หญิง และบางทีก็เป็นเสียงของผู้ชายร้องแบบเจ็บปวดมาร์คที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับต้องโยนปลาและโยนมีดทิ้งวิ่งไปหาเพื่อนในกลุ่มที่เหลือทันที ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้ยินเหมือนกันหมดพร้อมกับมาร์คและก็ต่างมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเริ่มจะไม่ปกติแล้ว เหตุการณ์ก็เริ่มไม่สนุกเหมือนตอนแรกที่ตั้งใจไว้ ทุกคนต่างรีบเก็บของตั้งใจว่าจะกลับออกมาในเย็นวันนั้นทันที แต่ตอนกำลังจะตัดสินใจเดินทางกลับ มาร์คก็นึกได้ว่าเขาเองโยนมีดทิ้งไว้ เลยตั้งใจจะเดินไปเก็บมีด และพอเดินไป สิ่งที่เห็นมันก็ทำให้เขารู้สึกสยองจนขนหัวลุกตั้งขึ้นมา เลือดสีแดงที่มีปริมาณเยอะมากเยอะกว่าจำนวนของซากปลาที่มาร์คได้ผ่าท้องเอาไว้อยู่กระจัดกระจายเต็มพื้นน้ำไปหมดตอนนี้ทั้งหมด5คนไม่สนใจมีดและคันเบ็ดที่ถูกทิ้งเอาไว้แล้วต่างรีบสะพายกระเป๋าเดินออกมาจากจุดต้นน้ำโดยที่ไม่มีใครกล้าจะหันไปมองข้างหลังเลย ระหว่างที่กำลังเร่งฝีเท้าทุกคนในกลุ่มก็ต่างรู้สึกเหมือนกันว่า มีคนจำนวนมากเดินตามพวกเขามาอย่างเงียบๆพอเดินกันมาได้สักพัก ระยะทางจากจุดต้นน้ำไกลเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้มีเพียงแต่ความมืดจนทุกคนมองไม่เห็นทาง ฟิลในฐานะผู้นำจึงจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจให้ทุกคนได้พักและกางเต็นท์นอนอยู่ในจุดที่ทุกคนอยู่ทันที เพราะเขารู้ว่าถ้าฝืนเดินต่อไป อาจจะทำให้ทั้งกลุ่มเกิดพลัดหลงเข้าไปไกลกว่าเดิม หลังจากที่ทุกคนตกลงกางเต็นท์และก่อกองไฟกันเสร็จสรรพ ทานข้าวและเข้านอนรวมกลุ่ม พอถึงช่วงเวลาประมาณ 3-4 ทุ่ม ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงเหมือนคนปาเศษไม้เศษดินเข้ามา ตรงจุดที่พวกเขานอนกันอยู่ ทุกคนได้แต่มองหน้ากันฟังเศษดินเศษไม้ที่ถูกปาเข้ามาอยู่สักพักหลังจากที่ทนไม่ไหวจึงได้ตัดสินใจพากันลูดซิปเต็นท์เพื่อออกไปดูและสิ่งที่เห็นก็คือเงาดำๆทั้งหญิงและชายยืนอยู่ 10-20 คนรอบๆเต็นท์เต็มไปหมด และภาพที่เห็นก็ทำให้พวกเขาสติแตกหยิบไฟฉายวิ่งหนีกันออกมาคนละทิศคนละทาง พร้อมกับเสียงลิงเสียงค่างร้องดังลั่นป่า ตอนนี้ทุกคนกลัวจนแทบเป็นบ้า ร้องไห้ไปด้วยและวิ่งหนีไปด้วย ทั้งหมดวิ่งมาไกลแค่ไหนไม่รู้ แล้วก็ได้ยินเสียงช้างป่าเป็นโขลงกำลังวิ่งตามหลังเข้ามาอีก ทีนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สับสนอลหม่าน ทั้ง5คนวิ่งฝ่าความมืดไปเรื่อยๆ วิ่งกันไปแบบไม่คิดชีวิต จนสุดท้ายก้องก็ได้สะดุดกับรากไม้ตรงหน้าล้มฟาดพื้นหัวเข่าหลุดทั้งหมดจึงได้หยุดและหันหลังกลับมาช่วยกันพยุงก้องให้ลุกขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างเดียวในค่ำคืนนี้ เพราะในระหว่างที่ทุกคนหยุดและหันมาช่วยก้องที่ล้ม ถัดจากระยะทางที่ทุกคนวิ่งไปไม่กี่เมตรข้างหน้าก็เป็นเหวชันลึกลงไปข้างล่าง ถ้าไม่หยุดพวกเขาทั้ง5คน คงตกหน้าผาตายกันทั้งหมด เมื่อหมดหนทางที่จะหนีและเรื่องที่เจอนั้นร้ายแรงเกินกว่ากลุ่มเด็กนักศึกษาจะรับมือได้ ทุกคนจึงพากันนั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ และก็ไม่มีใครที่จะมีสติมากพอที่จะนำทางต่อไปได้ในเวลานี้อีกแล้ว แต่แล้วไม่นานหลังจากที่ทุกคนนั่งกอดคอร้องไห้ และถอดใจกันไปแล้ว สักพักก็มีแสงจากคบไฟของพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับพ่อของฟิลและญาติพี่น้องประมาณ 13-14 คน แล้วก็ได้ช่วยเด็กกลุ่มนี้กลับบ้านออกจากป่าได้โดยที่ไม่มีใครตาย สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เด็กๆกลุ่มนี้ได้เจอจากความดื้อที่ยืนยันจะเข้าป่าในช่วงป่าปิด 1. เริ่มต้นมาจากเพื่อนในกลุ่มคนใดคนหนึ่งที่ได้ยืนปัสสาวะ ซึ่งถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าป่าเจ้าเขา 2. ปลาที่ทุกคนตกมาได้ในวันนั้น ที่จริงแล้วมันมีวิญญาณของผีป่าที่มักจะชอบสิงอยู่ในสัตว์ทุกชนิดในยามที่ป่าปิด และสุดท้าย เสียงช้างที่พวกเขาได้ยินนั้น เป็นเพียงแค่เสียงหลอนเพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ยืนยันว่าไม่เคยมีใครพบเห็นช้างป่าบริเวณนี้มานานนับ10 ปีแล้ว และหลังจากที่ลุงของฟิลได้โทรไปบอกพ่อของเขาว่าให้ห้ามปรามกลุ่มเด็กๆและก็ไม่สำเร็จพ่อฟิลก็ได้รวบรวมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และญาติพี่น้องอีกจำนวนหนึ่งออกตามหาพวกเขาในทันที และพบเจอได้ทันเวลา ก่อนที่จะมีใครสักคนได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตไปในที่สุด ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ